บริหารงานยังไงไม่ให้เครียด ขณะนี้นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะคะทุกคนดูสิคะว่า Kru Preeya ก็ยังมีพลังเหลือๆที่จะมาให้ความรู้กับทุกคนได้ในวันนี้ทั้งๆที่วันนี้ทำงานตลอดทั้งวันวันอาทิตย์ และเป็นวันหยุดด้วย Kru Preeya ทำงานตลอดทั้งวันจนกระทั่งเวลานี้ยังมีพลังเหลือๆคุณดูได้ตรงไหนคุณดูจากสีหน้าแววตาคุณก็รู้ว่านะคะว่า ทำไม เราบริหารงานยังไงเราทำงานยังไงทำไมเราถึงยังมีพลังเหลือเรายังมีพลังไปเรียนรู้งานได้อีกเรายังมีพลังมาให้ความรู้มอบความรู้ดีๆให้กับทุกคนได้อีกนะคะและกลับไปเนี่ยนะคะเราก็มีภารกิจที่เราจะต้องทำชอบที่จะเรียนรู้อะไรอื่นๆอีกมากมายและรู้ไหมคะว่าเราจะบริหารงานยังไงไม่ให้เราเหนื่อยแล้วก็ไม่ให้เราเครียดมันเป็นเคล็ดลับที่ Kru Preeya ใช้มาตลอดนะเราจะรู้เลยว่าว่าวันนี้ที่เรามามีงานอะไรบ้างเราจะลำดับเลยนะคะว่างานที่สำคัญงานที่เร่งด่วนคืองานไหนลำดับไว้แล้วก็ทำทีละงานค่ะให้เสร็จและการทำงานหนึ่งอย่างนะคะทุกคนมันไม่ได้ทำแค่เราแล้วจบมันจะต้องเกิดการประสานงานระหว่างผู้บริหารที่เหนือขึ้นเราไปใช่ไหมคะ ระหว่างคนทำงานที่อยู่ในหน่วยงานองค์กรของเราอาจจะมากกว่าสองคนสามคนหรือเกิดการจะต้องหาข้อมูลหรือว่าขอข้อมูลจากเขามาเพื่อรวบรวมแล้วก็สรุปนำเสนอต่อนี่คือสิ่งที่ Kru Preeya ทำเป็นกระบวนการซึ่งเราไม่ต้องใส่ความรู้สึกเราแค่คิดว่าเราจะทำยังไงให้งานนี้มันจบเร็วที่สุดมันเสร็จเร็วที่สุดเราจะขอข้อมูลนี้จากใครเราจะรวบรวมในเวลาไหนอะรีบรวมรีบขอมาให้ครบให้จบแล้วก็วิเคราะห์ประมวลผลสรุปแล้วก็นำเสนอ ถ้าอะไรที่มันจะต้องปรับแก้ก็ปรับแก้เท่านั้นคือการทำงานโดยไม่ใส่ความรู้สึก แต่ให้โฟกัสที่เป้าหมายขวนขวายที่จะ หาข้อมูลมาให้เร็วที่สุดเพราะถ้าหาข้อมูลมาได้เร็วแค่ไหนเราก็จะสามารถวิเคราะห์และจบงานนั้นได้เร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัดจบค่ะงานนี้ตัดจบงานใหม่มา งานนี้ตัดจบงานใหม่มา งานนี้ตัดจบแล้วก็จะเคลียร์มันออกไปให้หมด เอางานออกจากตัวเราค่ะงานเข้ามา รวบรวมข้อมูลวิเคราะห์สรุปงานกระจายงานตัดจบ ติดตามงานตรวจงานคืนงานนะงานใหม่เข้ามาก็วนลูปแบบนี้เหมือนเดิม โดยที่ไม่ใส่ความรู้สึกการใส่ความรู้สึกเป็นแบบไหนอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ทำเลยอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอันนี้ก็ยังไม่ทำ แล้วก็ลวนแล้วก็หยิบอันนั้นทีอันนี้ทีแล้วงงไม่รู้จะอะไรยังไงก่อนดีเพราะมันเยอะใช่งานเยอะอยู่แล้วค่ะแต่เราจะต้องรู้จักลำดับสำคัญแล้วรีบตัดจบให้ไวที่สุด ไม่ใส่ความรู้สึก แค่นี้คุณก็จะรู้สึกดีว่าเอาอันนี้เสร็จแล้วโอเคแล้วเราจะรู้สึกดีอ่ะต่อไปงานนี้โอเคงานนี้ต้องตามอะไรยังไงโอเคตัดจบเสร็จแล้วเอางานต่อไปมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะจบไปเร็วมากนี่คือเคล็ดลับของการบริหารยังไงไม่ให้เหนื่อยและไม่เครียดแล้วคุณจะมีแรงมีพลังเหลือๆในการทำภารกิจอื่นๆในช่วงเวลาหลังเลิกงานจนกระทั่งก่อนที่คุณจะนอนนะคะนี่คือเคล็ดลับดีๆที่เอามาฝากคุณในวันนี้ค่ะ